สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายเนาะ แนวทางวันพฤหัสวันที่18จ้าเดือน12เดือนธันวาคมจ้า2568จ้า สรุปแนวทางของวันที่17กันก่อนจะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้าแนวทางให้เด่น5กับ4ผลของรอบเช้า144ล่าง03สำหรับเด่น0อยู่บ่ายมาออกเช้าเนาะ บนมา144สำหรับ44เข้าเด่น4แต่โอ้โหมาเล็กเบิ่นเลย เด่น4รุ่น4ของเฮามา2เด้งจะสำหรับรอบเช้าเจ้าฮั่งเส็งวันที่17มาบนจ้าจับคู่ผ่านไปมาเล็กเบิ่นบริจับเล็กเบิ่นให้เนาะ รอบบ่ายให้เด่น1กับ0ผลของรอบบ่าย8 7 8ล่าง3 7 7บน7ล่างกันเลยทีเดียวของเฮามี0717มา37สำหรับแนวทางของเฮาฮั่งเส็งวันที่17ถือว่ามาแค่เลขเด่นวิ่งรูดเนาะ2เด้งเด่น4จ้าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ก็เดี๋ยวขออธิบายนิดหนึ่งเนาะ สำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมแนวทางช่วงนี้อาจสิเจอ แนวทางนี่อาจสิเจอคลิป ตัวเลขตัวหนังสือในคลิปเนาะ อันนั้นเป็นคำบรรยายที่ทางระบบ YouTube สร้างขึ้นมาให้เองเนาะจ้ะพี่น้อง FC สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองเนาะอันนี้คือแอดจอยแก้ไขให้บ่ได้เนาะจ้ะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือง่ายๆจ้ะถ้าจำบ่ผิดเด้อจ้ะก็ลองเบิ่งเนาะ เวลาเขามารับชมแนวทางของแอดจอยก็คือถ้าเกิดว่าเห็นคลิปก็ สิรับชมแนวทางใดก็ให้กด เข้ามารับชมตามปกติเนาะหลังจากนั้นก็คือให้พี่น้อง FC กด แตะเอามือแตะหน้าจอขึ้นมาอีกจักเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะแล้วก็สิ เห็นคำ เมนูในหน้าจอขึ้นมาเนาะในข้างบนเนาะจ้ะข้างบนมือถือเนาะก็ ให้สังเกตเบิ่งข้างบนเนาะจ้ะข้างบนของคลิปเนาะเวลาเอามือเฮาไปจิ้มหน้าจอเนาะจ้ะก็สิมีอยู่ประมาณ 2-3 เมนูให้เฮาเลือกจ้ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าเห็นก็ให้สังเกตคำที่ว่าเป็นตัวหนังสือที่ว่าเป็นรูป CC เนาะตัวภาษาจะ CC 2ตัวติดกันเนาะจะให้กดปิดตรงนั้นได้เลยเนาะให้ กดหมองนั้นได้เลยจ้ะหรือว่าพี่น้อง FC ท่านใดบางโทรศัพท์บางเครื่องนี่ อาจสิบ่คือกันเนาะกะให้เข้าไปกดตรงที่คำว่าฟันเฟืองเนาะเพราะว่ามันสิมีรูปฟันเฟืองอยู่นะจ๊ะรูปการตั้งค่าก็ให้กดเข้าไปหมองนั้นได้เนาะจ้ะแล้วก็ ให้กดปิดคำบรรยายจ้ะ อันนี้คือวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้คือมีพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาบอกว่า เวลารับชมแนวทางของไอ้จอยล่ะคือ มีโตหนังสือมีตัวเลขขึ้นมาเต็มหน้าจอเลยบ่สามารถรับชมคลิปได้คือรับชมคลิปแบบอาจสิยากนิดนึงเนาะเพราะว่าตัวหนังสือขึ้นมาเต็มหน้าจอเนาะจ้ะก็ลองเบิ่งเนาะจ้ะ รับชมคลิปปุ๊บก็คือตามที่อาจารย์บอกเลยกดหน้าจอขึ้นมาอีกทีหนึ่งจะเอามือแตะหน้าจอขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็สังเกตข้างบนจ้ะ แล้วก็ให้หา ตรงที่ว่า เมนูที่ว่ามีตัวภาษาซีซี2ตัวแล้วก็กดปิดหม่องนั้นได้เลยเนาะแล้วก็คำบรรยายก็สิหายไปเนาะจ้ะเพราะว่าอันนี้คือเป็นคำบรรยายที่ทาง YouTube เขา สร้างขึ้นมาเองเด้อจ้ะอันนี้คือแอดจะบ่ได้สร้างเนาะเพราะฉะนั้นก็แก้ไขได้ด้วยตัวเองจ้ะ สำหรับฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้รอบเช้าจ้ะ2กับ1วิ่งลูด2027สายวิ่งสายลูดมักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้เด้อจ้ะมื้อนี้ตัวประกบคู่รู้สึกว่า สิแปลกๆอยู่เด้อจ้ะ เลขกระจาย สำหรับเด่น1 10 17 18 13 14รอบบ่ายจ้าเสาร์กับบ่ายมื้อนี้20 30 31 38 37 34 2 0 2 7 2 4 2 8คู่สุดท้าย23ละกัน สำหรับโตเน้นจ้า เน้น24 28 30 31 17 13 23 20สำหรับตัวเน้นก็คือตามนี้เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันจ้า มีตัวมักคอยตามจะบ่มีตัวมักก็สามารถปล่อยผ่านได้จากแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเข่าละก็มีรู้จักสำหรับคำบรรยายใต้คลิปก็สามารถลองเบิ่งได้เนาะตามที่อาจารย์อธิบายไปเลยจ้าทุกคนแก้ไขได้ด้วยตัวเองจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจากคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า